สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
วันนี้ก็อยู่กับเกม X-Wing Flight นะครับผม ภารกิจทำลายเทอร์โบเลเซอร์ณเดสตาร์ นี่ ไปเลยต้องทำลายเทอร์โบเลเซอร์นั่นก็คืออันนี้ ไปดิครับ เฮ้ยมันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว มาดิ นี่ลงลงลง ลงลึกหน่อยลงลึกหน่อย นี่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  ถอยก่อน เดี๋ยวว้าว มามา ต่อต่อ ยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้ เฮ้ยเฮ้ยมันโดนเรามันโดนเรามันโดนเรา ไปไป ปุ้ย นี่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  รอบหนึ่งแล้วกลับก่อนเออรอบหนึ่งแล้วกลับก่อน ต้องหันมาใหม่ นี่ระเบิดได้แล้วโอ้ย ค่อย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  เหมือนด้านหลังผมมันมีตัว ยิงมันมียาน TIE Fighter มาอ๋อไม่ใช่เออมันก็มีนี่หว่า TIE Interceptor นี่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  ยิงไกลๆยังไม่โดนเลยคิดดูดิต้องไปยิงใกล้ๆ นี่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  ที่จะใช้มุกเดิมมาสิ มา โดนดิ มันไม่โดนอ่ะ นี่แน่ แก โอ้ยหันตรงหันตรง เออนั่นแหละมีตัวมาตามหลัง ชึบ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 เออนั่นแหละ Face Vader Target เราจะได้สู้กับ Darth Vader แล้วอย่างนั้นเหรอ มาดิ จ้ามาดิอย่างนั้น Vader ใช่ปะโอเค โอ้ย Vader มาดิ เดี๋ยวปรับมุมมองดีกว่า เออเอาเป็นอาอย่างนี้เท่ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาเป็นฝูงเลยอะ เวเดอร์เวเดอร์ โอ้โห โอ พี มาดิ Millennium Falcon ก็เคยปราบแกมาแล้วเวเดอร์ ในภาคสี่ แหมนแหมน เวเดอร์อยู่ไหน อ่าฉันเจอแล้ว โอ้ ชึบชึบ ไปไหนอะ โอ้เวเดอร์อืมเกือบชนเกือบชน มานี่สิ ปืนมันยิงจากด้านล่าง เลือดแดงเลย ประมาณนี้ดีกว่า เวเดอร์เวเดอร์ นี่ เวเดอร์อยู่ไหน Darth Vader ไหนวะ Darth Vader หายไปแล้ว เอ้า ไปไหน เฮ้ยตัวอะไรเกิดต่อหน้าเรา มีแต่ Interceptor Fighter Vader เวไฮอ๋อเจอละ นี่ เราไปหาแกเดี๋ยวนี้แหละเวเดอร์ ชุบ อืม เวเดอร์หายอีกแล้วอือหือ หรือมันอยู่หลังเรา นี่นะโอ้ใช่ใช่ใช่ ไหน ต้องเล่นยานที่เล่นบ่อยนั่นคือยานลำนี้ X-Wing มาดิ มาดิเวเดอร์ มาดิ ไปไหนอ่ะ อืมอืมไปดิเฮ้ยมันยิงอะไรมันยิงอะไรใส่ ชื่อมาดิเวเดอร์ อืมโอ้ยมันเร็วไปมันเร็วไป มันเร็วไป อือหือ เอ้ยพลาดอีกแล้วอีกแค่นิดเดียวเอง มานี่ มานี่ นี่เป็นยังไงล่ะ